ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ ทุกคนครับสวัสดีครับมาอัปเดตแพะน้อย ได้เดือนกว่าครับนี่ ให้หัดกินหัวอาหารครับแม่นบ่ค่อย แม่นบ่ค่อยให้กินนมครับ ก็เลย ก็เลยเกิดการจับนั่นแหละว่าต้องจับให้กินครับ เดือนเดือนน้อยๆครับที่ผมถ่ายตั้งแต่ตอนนี่ตัวนี้ออกตัวแรกครับ ตัวแม่ มันจะโตไปไงนี่นี่ อันนี้บ่ใช่แม่มันนะครับเขามาแย่งอาหารกินนี่ซื่อ นี่ครับเปรียบเทียบกันเกือบรุ่นกันหลายเดือนเอ้ยหลายหลายมือครับนี่ดูตัวผู้ครับ นี่ครับ มันตัวผู้ ตัวผู้ใหญ่กว่าครับ รุ่นกันสิบกว่ามือครับได้ครับสิบกว่ามือเบิ่งครับ มองมันไม่ใหญ่แต่ว่า เป็นคือแม่ให้กินนมมั่งบ่ให้กินนมแต่ทั้งสองตัวก็ต้องจับหมดครับ แม่มันครับแม่แม่ตัวแม่แม่ตัวแม่ครับไม่ยอมไม่ค่อยยอมให้ลูกกินนม นี่นี่นี่แม่นี่แม่ตัวผู้ น้อยตัวน้อยเดียวครับ นี่ครับ ตัวน้อยครับแม่นี่ แต่ว่ามันโดนจับจนเคยแล้วครับเพราะว่าพอพอพอผมเข้ามาปุ๊บมันจะมันจะให้ลูกกินนมเพราะว่า มันรู้ครับว่าว่าเราบังคับมัน แพะเป็นสัตว์ที่ฉลาดด้วยกันครับ นี่แม่ตัวนี้ใหญ่ตัวใหญ่ครับแต่นั่นนั่นลูกมันครับ นี่ครับลูกมัน ก็ถือว่า โตอันดับหนึ่งด้วยกันครับใส่ใส่ได้อยู่ครับถึงตัวใหญ่ ประมาณอยู่ ตัวนี้แม่ตัวนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันกินนมมันโอ้โหมันเตอะแห้งขนาดเลยครับ พอเฮาอยู่ด้วยมันจะให้กินครับ แต่ว่าตัวนั้นจะตัวนั้นจะต้องบังคับครับ มันรู้ครับว่ามันจะโดนบังคับมันมันจะ บ่ใครเท่าใดเรื่องกิน ตัวนี้ก็ บ่คือตัวอื่นเอาเข้ามา เอาแบ่งกันกินเอามา นะครับลูกมันจะรู้ครับพอเราเข้ามาปุ๊บมันจะรู้เลย ดูครับวิธีบังคับมันนะครับมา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  มา ผมไม่ได้เอากล้องเอาที่ตั้งกล้องขึ้นมาอย่า ยังไง เดี๋ยวฮะ แต่ถ้าจับถ้าจับขาเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตจับขามันแป๊บนึงกัน ผมไม่ได้เอากล้องขึ้นมา ถ้าจับขาปุ๊บแล้วเราคราวนี้เรา เออเอากล้องนี้ดีกว่านะ อ่ะอ่ะเข้าไปอย่า นั่นครับ มันจะรู้ครับว่าเราบังคับมัน จับจะบดิ้นนะครับเนี่ย มันมัน เพราะว่ามันเลี้ยงลูกถึงสามเดือนครับไม่ให้กินนมเยอะแต่ว่าแม่นี่เนี่ย มันเป็นแพะซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับซื้อซื้อหลายเดือนเลยแต่ว่า มันถ้าจับขาปุ๊บเดี๋ยวที่ปล่อยนะอย่า เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ นะครับพอเขาบังคับมันมันรู้แล้วครับว่าเราบังคับมันได้แล้วมันต้องมันต้องยอมให้กินครับ อย่า เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ออกไปออกไป ตัวนี้มันจะชอบซนครับตัวนี้มันกลัว นี่แม่ท้องสองครับ แพะนี่ท้องสองหรือท้องสามก็อาจจะเกิดเป็นเป็นท้องสามมันอาจจะเป็นสามตัวครับ เพราะว่าสายพันธุ์ที่พอของผมเลี้ยงนี่คือเป็นสายพันธุ์ที่ให้ลูกสองตัวครับ แต่ว่าคอกหนึ่งคอกสองในส่วนมากมันจะเห็นเขาว่านะเขาบอกครับ ว่ามันจะให้แค่หนึ่งตัว หน่อยตัวที่ว่าคอกสองที่เป็นสองตัวนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเนาะพี่น้อง ฝากติดตามมาด้วยครับผม มือใหม่เลยครับยังเห็นเป็นว่าจะสอนหลายอย่างครับว่าจะมีการฝึก คือผมทำเป็นนะครับแต่ว่าผมจะเฮ็ดแบบว่าให้พี่น้องเขามาเบิ่ง เรื่อง เรื่องทำ สารแหซ่อมซ่อมแหครับพวกซ่อมแหตอนต้นไม้อะไรครับสำหรับมือใหม่นะครับผู้เป็นแล้วก็ จะว่ากันครับฝากมาติดตามหน่อยเด้อครับเด้อ ผมเป็นคนอีสานที่มาอยู่ใต้ครับอันใดเมียอยู่ใต้ ตอนนี้เมียก็ไปกรุงเทพครับไปเรียน ไปเรียนเพิ่มหลักสูตรบริหารของรองปลัดครับอยู่กรุงเทพไปเป็นเดือนเลย นี่ครับดูแม่มันครับแม่มันตัวนี้ใหญ่ครับอันนั้นนั่นแม่ตัวผู้ครับโอ้นู่นนู่น ตัวน้อยเดียวตัวลูกมันครับ มันเกิดห่างกันประมาณเกือบเดือนได้ครับแต่ว่าความใหญ่ดูสิ นี่ตัวเมียนะครับตัวเมียเป็นตัวแม่ อย่า อยู่เฉยๆนะครับพอมันนั่นปุ๊บมันจะขืนอย่า แต่ถ้าบังคับสักพักนี้ เก้านาทีสิบนาทีหรือเจ็ดนาทีมันมันกินอิ่มครับ มันไปจกกินไอ้ที่ผมตั้งไว้นะอย่า เข้าไป ยังยัง เดี๋ยวฮะยัง เดี๋ยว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 จะโดนตีเดี๋ยว เฝ้าไปงั้นนะครับแต่ไม่เคยตีจักเที่ย อาหารมันหมดครับเดี๋ยวผมดึงอาหารมาก่อน อยู่เฉย อยู่เฉยหนูอยู่เฉยอ่ะเข้าไป เข้าไปบักลาเข้าไป ยัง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  มาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเข้ามา อ่ะเข้าไป แต่ว่ากินถือว่าระดับหนึ่งนะครับให้กินประมาณเท่านี้ก็บ่เป็นไรครับถือว่ารอดครับ โอกาสรอดเยอะเอาผมปล่อยมันแล้วแต่ว่าตัวนู้นไม่ต้องบังคับครับ พอตัวนู้นพอให้ปุ๊บมันก็จะจะหยุดให้กินเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้แค่มือนี่นะครับตัวนี้มือลูบๆก็รู้แล้วครับว่าเฮาเฮาเฮาจะมันจะต้องโดนบังคับอย่านั่งกิน เห็นไหมครับ ดูลูกมันครับลูกมันใหญ่เคิงแม่เหรอครับดูมันกินยังไงมันกินแรงครับมันแม่ถึงบ่ใครอยากให้กิน เข้าไป กินหัวอาหารดอกกินหัวอาหาร คือผมจะเอาอาหารรอประมาณให้ให้กินไปเรื่อยๆครับบ่ถึงกับบางบ่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางวันก็ให้กินบางวันก็บ่ให้กินครับ ไป ไม่ต้องเข้ามาตัวที่มันส้นมูก็ แต่ว่าแพะบ่ได้มัดมัดสองตัวครับมัดเออมัดสามตัวครับตัวผู้นี่นี่คือคือ นี่หลอกอย่าอยู่เฉยตัวเล็ก เป็นลูกคอกแรกครับเพราะมันให้ตัวผู้ตัวใหญ่มากเลยลูกมันครับ ได้หลายนาทีแล้วแต่ว่า เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะครับเนาะอันนี้คือคือปล่อยมันแหละเพราะว่ามันมันก็ให้ลูกกินอยู่เป็นบางครั้งครับตัวตัวน้อยแน่นอน ตัวนี้ก็ท้องครับท้องทุกตัวครับตอนนี้ หกเดือนเจ็ดหกเดือนเจ็ดเดือนมันก็ทับแล้วครับแพะ เอามานี่มานี่นี่นี่พอพันธุ์ครับ ให้กินค่อยครับค่อยมันจะช่วยหลายเรื่องครับหลาย เรื่อง นะครับตัวนี้พอพันธุ์ครับ ตัวนี้แม่แม่แรกเลยแม่ใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นแม่แม่ต้นมัน ลูกมันเกิดสองตัวครับมันตายไปแล้วแต่ว่าบ่มันบ่ได้อยู่น้ำผมมันอยู่กับเพื่อน มันก็เลยตายนะผมไปไปไป ขอซื้อกับเพื่อนมา มาดูแลครับ ตอนนั้นเป็นแม่ร้องครับแม่นั้น มันตัวผู้นะครับตัวนั้น <coughs> ยังไม่ได้ฉีดยาครับ ไปฉีดยาพยาธิอยู่ มันตัวผู้ โค้งใหญ่ครับโค้งใหญ่อาจจะเป็นลูกตัวนั้นแหละครับ ต้องมัดไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะทับ มันจะทับแบบ เลือดสายเดียวกันมันทับกันมันทำให้ลูกตัวน้อยลงครับ <coughs> ตัวพ่อพันธุ์ที่ผมเอาไว้ครับมันเป็นลูกตัวนี้ตัวเป็นลูกแม่นี่ครับ ก็คือมันทับตัวอื่นได้ครับ แจ็คก็ซื้อพันธุ์หยังเขาบอกแต่ว่าก็ลืมไปแล้ว ทั้งหมดแพะมันสิบตัวครับ เพื่อนแบ่งกันไปคนละครึ่ง มันไปตายอยู่กับเพื่อนตัวหนึ่งมันก็เลยผมไปซื้อมาอีกสี่ตัวซื้อคืนมาไปขอแบ่งเขาไปขอแบ่งจากที่ไปซื้อมาจากที่อื่นนะครับ เหลือเก้าตัวคราวนี้มาอยู่กับผมมาเกิดสองตัวก็เลยเป็นสิบเอ็ดตัวตอนนี้ เป็นใบค่อยครับให้มันกินสำหรับแพะแพะตัวแม่ก็ที่ทำให้น้ำนมเกิด เพราะว่าเพิ่นว่านะให้น้ำนมมันดีนี่นี่แม่นี่นี่ท้อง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 สองนี่นี่แพะเจ็ดแปดเดือนนะครับ ตอนนี้นี่นี่ชุดนี้เจ็ดแปดเดือนครับแพะน้อยนี่นี่นี่ทับแล้วนะครับ ทับเป็นทับเป็นเดือนเดือนกว่าๆแล้วครับตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแพะแพะสาวครับท้องแรกครับท้องนะครับท้องทุกตัวนี่ก็ท้องตัวนี้ก็ท้องตัวแม่ใหญ่ก็ท้องครับตัวแม่ใหญ่ให้ให้ให้ตัวนี้ทับครับถึงตัวนี้บ่บ่ใส่ลูกตัวนั้นครับ มันคล้ายๆเกี่ยวทับกัน เพราะว่าเพราะฉะนั้นมันมันลูกมันจะน้อยลงครับ สายพันธุ์นี้โครงสร้างดีครับ แต่ว่ามันเป็นแพะที่ว่าบ่แม่นแพะอ้วนกลมนะครับ เป็นแพะแบนครับ นี่นะมันเป็นแพะแบนเป็นแพะแบนๆแต่น้ำหนักก็โอเค ถ้าอยู่นี่ขายถ้าถ้าเป็นตัวผู้ที่ว่าเขายาได้เขาเรียกว่าเขายาได้ คือไปทำพิธีของศาสนาเลยได้นะครับ มันก็กิโลประมาณสองร้อยกว่าบาท แต่ว่าถ้าแพะนั่นๆก็อยู่ประมาณร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดนะครับ ประมาณนั้นครับ ถึงประมาณถึงสองร้อยยี่สิบครับ กิโลหนึ่งครับ อย่างอย่างนี้มันสองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบแล้วแต่ละครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่มันจะเนื้อหลายอะไรหลายผมคือผมก็บ่เข้าใจกันครับในการซื้อซื้อขายผมบอกบ่ถูกครับเพราะผมเพิ่งเลี้ยงครับ แต่ว่าเท่าที่สืบถามราคามามันประมาณนั้นครับ ครับฝากติดตามนะเด้อครับเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากดถ้ามากดติดตามผมเดี๋ยวผมย้อนไปครับไปไล่ดูในคอมเมนต์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันมันจะสามารถกดเห็นชื่อเจ้าเห็นเห็นในเจ้าที่สามารถติดตามได้ครับสำหรับ YouTube ครับติดตามทุกคนนะครับที่ที่มากดติดตามครับแต่แต่ว่าถ้าอยากให้ผมกดติดตามได้ต้องคอมเมนต์ครับถ้าบ่คอมเมนต์มันมันมันบ่เห็นพอกดเข้าไปผู้คนถูกใจมัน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 คือผมยังบ่เป็นนะครับว่าง่ายๆก็คืออย่างลุงผมกดติดตามเราไปแล้วเหลือหลายคนอยู่ครับที่มากดติดตามผมผมบ่ได้กดติดตามครับ แต่ว่ามันต้องคอมเมนต์นะครับพี่น้องถ้าบ่คอมเมนต์ผมบ่ฮู้วิธีอื่นนะ ถ้าบ่คอมเมนต์มันมัน มันก็บ่สามารถกดเข้าไปเบิ่งความเห็นแล้วก็ผมกดติดตามได้เลยครับ ถ้าถ้าคอมเมนต์นะครับ ฝากรบกวนเด้อครับ พี่น้องครับ ผมเป็นคนอีสานมาอยู่ใต้ครับอย่างนี้อยู่ใต้ เดี๋ยวผมจะสอน ผมจะมีการสอนการอะไรกัน เรื่องตอนต้นไม้ต้นไม้นี่ใช้เวลาระยะการจากมือจากมือได้ตอนโดยที่ว่าบ่ต้อง บ่เอาวิธีเลี้ยงรากแบบธรรมชาติอะครับ แล้วก็ต้นไม้หลายๆต้นเรื่องทาบตาทาบกิ่งนะผมเดี๋ยวผมจะลงอีกทีนึงแล้วก็เรื่องสารซ่อมแหซ่อมอวนซ่อมอิหยังนะครับเดี๋ยวผมจะลง ฝากรบกวนครับ ทั้งเรื่องไก่ชนไก่หยังผมก็เป็นหมดครับ พอเฮ็ดได้ครับ อันไหนคนที่จะจะติดตามก็ติดตามนะครับเนาะรบรบกวนนะ ครับจับนี่ก็พวกนี้ก็จับขังไก่นุ่ม โอ้มันจะมื่นครับ ผมบ่ได้ตีขันบันได อาหารมาให้มันกิน หลายโตไก่ ไก่เป็นสองร้อยสามร้อยกันแหละ อยู่ในนู่นก็มี ครับ รบกวนนะครับฝากติดตามนี่ฝนมันตกแห้งครับมื้อนี้ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ฝากซื้อเด้อครับ ผมบังมีนครับ ชื่อบังมีนหรือว่านาย akom uthainang ครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ